เราจะรวบรวมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงของทั้งหมดและก็วางแผนระบบร่วมกันการช่วยเหลือกันในเขตจะเกิดขึ้นซึ่งคิดว่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้งหมดเขตสุขภาพที่ 11 หรือ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบนเราต้องเป็นเลิศด้านสุขภาพ วันนี้เป็นการระดมความคิดเห็นกันนะครับซึ่งหลักๆแล้วนะครับต้องตอบโจทย์ในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยศักยภาพความพร้อมด้านการแพทย์การพยาบาลทั้งในทางทะเลและบนฝั่งที่จะรองรับการท่องเที่ยวซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของเขตเราต้องตอบโจทย์บริบทในพื้นที่ทุรกันดารพื้นที่เกาะพื้นที่ชายแดนนะครับและก็ตอบโจทย์กับพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นะครับที่จะเกิดขึ้นในวันนี้คือเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของการพัฒนาด้านสุขภาพด้านการสาธารณสุขของพี่น้อง7จังหวัดภาคใต้ตอนบนร่วมกันและคิดว่าศักยภาพของทีมศักยภาพของเครือข่ายทั้งหมดเราจะช่วยกันนะครับในการที่จะกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนเขตสุขภาพที่ 11 หรือ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบนเราต้องเป็นเลิศด้านสุขภาพที่รองรับการท่องเที่ยวที่รองรับกับสภาพสังคมของคนใน 7 จังหวัดแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆด้านสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนครับ
พื้นที่เช่นระนองเนี่ย เราก็มีปัญหาเรื่องการสาธารณสุขชายแดนเพราะฉะนั้นเราก็ไปขับเคลื่อนเรื่องสาธารณสุขชายแดน ปัญหาด้านสาธารณสุขก็มีหลายมิตินะครับสำหรับวันนี้นะครับในเขตสุขภาพที่ 11 คือ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนบนเนี่ยก็มีการประชุมนักยุทธศาสตร์ เพื่อจัดทำแผนในการขับเคลื่อนในปี 2566 นะครับสำหรับการจัดทำแผนเนี่ยเพื่อให้ครอบคลุมเป้าหมายในการดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุขคือ ประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุขและระบบสุขภาพยั่งยืน โดยเฉพาะในเขตสุขภาพที่ 11 เนี่ยเราจะขับเคลื่อนในเรื่องของการสาธารณสุขทางทะเล และระบบการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ เนื่องจากการส่งต่อผู้ป่วยในเขตนี้ต้องมี2ฝั่งของทั้งอ่าวไทยและก็อันดามัน แล้วก็มีทั้งภูเขานะครับ และระยะทางไกล เพราะฉะนั้นการพัฒนาการแพทย์ฉุกเฉินและสาธารณสุขทางทะเลเป็นสิ่งสำคัญ
ทุกจังหวัดมีจุดแข็งจุดดีเยอะแยะเลยเรามีโรงพยาบาลใหญ่ๆถึง3โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเรามีเครือข่ายครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกตำบลทางด้านการสาธารณสุขดังนั้นวันนี้นะครับที่คิดและก็คาดหวังก็คือเราจะรวบรวมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงของทั้งหมดนะครับและก็วางแผนระบบร่วมกันการแลกเปลี่ยนการแชร์ริ่งทรัพยากรการช่วยเหลือกันในเขตจะเกิดขึ้นซึ่งคิดว่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้งหมด